ส่วนมหาดไทยฮะมทหนึ่งนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพอมีการอภิปรายและพาดพิงถึงว่าจะมีการเกลี่ยเสียกันแลกประโยชน์กันเอาพายเขากระโดง
รัฐบาล และกระทรวงมหาดไทย ไม่ใช่กิจการ
อือฮึ
ใครคนใดคนหนึ่ง
ถูกพาดพิงมทหนึ่งก็เลยลุกขึ้นชี้แจง
เพราะฉะนั้นจะมาแบ่ง
ยืนยันว่าไม่มีการแบ่งปันผลประโยชน์อะไรใดๆกันทั้งสิ้น
บน ขอยืนยันว่า ท่านไม่เคยเข้า
แล้วนายกก็ไม่เคยแทรกแซงสั่งการทางใด
ใดๆ
ไม่ว่าจะทางตรงทางอ้อม
อ้อม
ทำไม่ได้
ที่ดิน
แล้วไม่เคยทำ
ไทยหรือตัวผมเอง
นะ กรณีเขากระโดงก็เป็นข้อเท็จจริงในส่วนของเขากระโดง
อันเอื้อ บริษัทเอา
กรณีของอัลไพน์ก็ในส่วนของอัลไพน์
ครัวของท่านเลย
แล้วก็มทหนึ่งก็พูดถึงกรณี
มีการเพิก
ว่ามีการไปดำเนินการยังไงตอนนี้
สาร ที่ตั้งของ
แล้วนายกและครอบครัวเนี่ย
นั้นนะครับ
คือผู้เสียหาย
ยืดเยื้อมา
เช่นเดียวกับลูกบ้านอัลไพน์
ผ่านมา
ต้องไปใช้สิทธิ์ทางศาลเอาเองนะ
ก็ คำพิพากษาของ
อืม
เดี๋ยวลองฟังจากปากมทหนึ่งฮะ
ศาลซึ่งมี ท่านก็ได้ ในขณะที่ทำนั้นผมก็ได้ถามท่านอธิบดีกรมที่ดินว่าท่านมีความรู้สึกกดดันใดๆหรือไม่ในการที่ มีเรื่องนี้ขึ้นมาทั้งเขากระโดงทั้งอัลไพน์ท่านอธิบดีกรมที่ดินได้ยืนยันกับผมและคณะทำงานของผมอย่างชัดเจนว่าไม่ได้มีความกดดันใดๆทั้งสิ้นยินดีที่จะปฏิบัติตามกฎหมายตามหน้าที่ของท่านทุกประการดังนั้นแทนที่จะกล่าวหาว่าท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารเนี่ยท่านทำเพื่อประโยชน์ของท่านและบุคคลในครอบครัวของท่านจริงๆแล้วเราควรจะต้องชื่นชมท่านนายกรัฐมนตรีที่ท่านได้ให้ให้นโยบายต่อกระทรวงมหาดไทยและกรมที่ดินผ่านทางผมนะครับว่าให้ยึดถือกฎหมายเป็นหลักและไม่ต้องคำนึงถึงผลกระทบใดๆที่จะไปถึงตัวท่านเองและครอบครัวและขณะนี้ก็ได้มีการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ที่ดินสนามกอล์ฟอัลไพน์ซึ่งลงนามโดยท่านรองปลัดกระทรวงมหาดไทยดังนั้นต้องถือว่าขณะนี้ตัวท่านนายกรัฐมนตรีและครอบครัวของท่านนะครับคือหนึ่งในผู้เสียหายเช่นเดียวกับผู้ที่เป็นลูกบ้านอัลไพน์รายอื่นๆซึ่งท่านจะต้องไปใช้สิทธิในทางศาลนะครับเพื่อขอความเป็นธรรมให้กับตนเองเพื่อขอรับค่าทดแทนจากการกระทำนิติกรรมที่เป็นการบกพร่องของกรมที่ดินในอดีต กรณีการเพิกถอนที่ดินสนามกอล์ฟอัลไพน์กับกรณีปัญหาที่ดินเขากระโดงไม่มีความเกี่ยวข้องกันแต่อย่างใดไม่มีการตกลงแลกประโยชน์ใดๆแม้แต่เล็กน้อยนะครับทั้งสองกรณีเนี่ยเป็นกรณีที่กรมที่ดินต้องดำเนินการทำตามคำสั่งของศาลทั้งสองกรณีเกิดขึ้นมาก่อนที่ท่านนายกรัฐมนตรีที่ชื่อนางสาวแพทองธารชินวัตรและตัวผมเองในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจะเข้ามาดำรงตำแหน่งครับดังนั้นก็อยากจะเรียนนะครับว่าข้อกล่าวหาจากการจากการอภิปรายของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่ได้ อภิปรายไปเมื่อช่วงเช้าวันนี้ก็ไม่มีข้อเท็จจริงหรือไม่มีมูลแต่ประการใดครับดังนั้นในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลพรรคหนึ่งนะครับจึงขออนุญาตชี้แจง และก็ขอจบด้วยคำว่าสู้ๆแพทองธารครับครับ
มี
สู้ๆแพทองธาร
มีแถมอย่างนี้ด้วยเหรอเหมือนสู้ๆไอ้มดแดง
<laughs> ส่งกำลังใจให้นายก
แต่สู้ๆแพทองธาร
ในฐานะพรรคร่วม
แต่ถ้าเอาสาระประเด็นที่ท่านชี้แจงนะ
ค่ะ
สุดท้ายครอบครัวก็คือผู้ถือหุ้นในอัลไพน์ปัจจุบัน
ค่ะ
จะต้องไปฟ้องศาลเอาเอง
อ่ะใช่
อ้าวถ้าแบบนี้แฟร์
ทำตามขั้นตอนไป
ถ้าแบบนี้แฟร์
ค่ะ
ถูกไหมได้ไม่ได้อยู่ที่ศาล
ใช่
เหมือนคุณธนาธร
อืม
นะที่ป่าราชบุรี
นั่นก็ไปฟ้องศาล
ไปฟ้องศาลเอาเอง
ค่ะ
นะแต่ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนกระบวนการเพิกถอนให้กลับไปเป็นธรณีสงฆ์
ค่ะ
นะมีสู้ๆแพทองธารด้วย
สู้ๆพรรคร่วมนะคะ